มินิโปรเจคเรื่องคอนกรีตผสมเถ้าลอย สิบเปอร์เซ็นต์ มีวัตถุประสงค์เพื่อศึกษาคอนกรีตผสมเถ้าลอย และทดสอบคุณสมบัติของคอนกรีตที่ผสมเถ้าลอย สิบเปอร์เซ็นต์ กับคอนกรีตปกติ โดยมินิโปรเจกต์นี้เกิดขึ้นเพื่อแก้ปัญหาของคอนกรีตทั่วไป เพราะเนื่องจากกระบวนการผลิตปูนซีเมนต์ก่อให้เกิดมลภาวะ ปูนซีเมนต์มีราคาสูงที่สุดในวัสดุผสม และความสามารถในการเทค่อนข้างยาก ทำการออกแบบส่วนผสมคอนกรีตที่กำลัง สองร้อยสี่สิบ เค เอส ซี ต่อ หนึ่ง ลูกบาศก์เมตร ได้ส่วนผสมดังนี้ ทำการปรับแก้ส่วนผสมคอนกรีต โดยการลดปริมาณของปูนซีเมนต์ลง สิบเปอร์เซ็นต์ และเพิ่มท่อลอยเข้าไป สิบเปอร์เซ็นต์ จะได้ส่วนผสมดังนี้ โดยจะทดสอบที่อายุของคอนกรีตอยู่ที่ สาม วัน เจ็ด วัน สิบสี่ วัน ยี่สิบเอ็ด วัน และ ยี่สิบแปด วัน โดยใช้ตัวอย่างละ สาม ก้อน ใช้มาตรฐานการทดสอบตัวอย่างทรงลูกบาศก์ บี เอส หนึ่งแปดแปดหนึ่ง Part สี่ Method of Testing Concrete for Strength ทำการทดสอบกำลังต้านทานแรงอัดที่ สาม วัน เจ็ด วัน สิบสี่ วัน ยี่สิบเอ็ด วัน และ ยี่สิบแปด วัน โดยบันทึกค่ากำลังต้านทานแรงอัดสูงสุด จะได้ผลการทดสอบดังนี้ จะพบว่ากำลังของคอนกรีตผสมเถ้าลอย สิบเปอร์เซ็นต์ จะเพิ่มขึ้นตามอายุคอนกรีต จนถึง ยี่สิบแปด วัน มีกำลังอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบห้าจุดสองหก เค เอส ซี เมื่อนำไปเปรียบเทียบกับคอนกรีตที่ไม่ผสมเถ้าลอย จะพบว่าคอนกรีตผสมเถ้าลอยมีกำลังมากกว่าคอนกรีตที่ไม่ผสมเถ้าลอยอยู่ ห้าจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จึงสรุปได้ว่าเถ้าลอยสามารถใช้ทดแทนปริมาณปูนซีเมนต์ได้ ทั้งนี้ผลการทดสอบอาจเกิดความผิดพลาดจากการผสมคอนกรีตและการหล่อคอนกรีต และการกระทุ้งคอนกรีต